วิธีการใช้เครื่องรางโลหิตของผู้ติดเชื้อในเกมล่าปริศนามนุษย์หมาป่ารวมภาคเสริมฉบับสมบูรณ์ โลหิตของผู้ติดเชื้อจะมีผลเพียงครั้งเดียวต่อเกม เมื่อใช้งาน เพื่อนๆจะได้เลือกผู้เล่นหนึ่งคน ผู้เล่นคนนั้นจะกลายเป็นผู้ติดเชื้อ แต่ความสามารถของบทบาทเดิมจะยังคงสามารถใช้งานได้ปกตินะ เพียงแต่ว่าถ้าถูกมนุษย์หมาป่ากำจัด จะทำให้มนุษย์หมาป่าไม่สามารถเลือกเป้าหมายได้ในคืนถัดไป เมื่อโลหิตของผู้ติดเชื้อแพร่กระจาย มันไม่ได้เพียงนำพาความป่วยไข้มาให้ แต่ยังสามารถสร้างความลำบากให้กับผู้ล่าได้อีกด้วย และนี่คือวิธีการใช้เครื่องรางในเกมล่าปริศนามนุษย์หมาป่ารวมภาคเสริมฉบับสมบูรณ์ เครื่องรางอันต่อไปจะมีพลังอำนาจอะไร กดติดตามเพื่อรอดูกันไว้ได้เลย แล้วเจอกัน